เงิน 850 บาท บัตรสวัสดิการจำกัดใช้ได้วันละกี่บาท มีคุณผู้ชมถามมาเนาะ เพราะว่าหลายคนอาจจะสับสนในเรื่องของโครงการคนละครึ่งที่มีการจำกัดใช้สิทธิ์ได้นะครับ จากรัฐบาลไม่เกินวันละ 200 แต่สำหรับเงินพิเศษ 850 บาท บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยไม่ได้มีการจำกัดการใช้เงินนะครับ วันหนึ่งคุณจะใช้กี่บาทก็ได้ แต่วงเงินเนี่ยจะมีให้จำกัดอย่างเช่น ทุกเดือนคุณจะได้ 300 ถูกไหมแล้วก็เดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้คุณจะได้อีก 850 บาท รวมแล้วเป็น 1,150 ของเดือนพฤศจิกายน คุณจะใช้เท่าไหร่ก็ได้ คุณจะใช้หมดเลยก็ได้ หรือจะทยอยใช้ก็ได้ แต่ห้ามเก็บสะสมไว้เดือนหน้าไม่ได้ จะต้องใช้ให้หมดภายในเดือนนั้น แล้วก็ไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ ตอบเคลียร์ชัดนะครับ ตอนนั้นแล้วไม่มีการจำกัดการใช้เงินวันละกี่บาทของเงิน 850 นะครับ ใช้เหมือนเงินรูดซื้อสินค้าเลย ต้องใช้วันไหนวันละกี่บาทก็ได้ แต่ต้องใช้ให้หมดในแต่ละเดือนนั้นตอบเคลียร์ชัดนะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะถามอะไรก็ตามนะครับ คอมเมนต์มาได้หรือว่าล่าสุดสตางค์มีช่องทางพิเศษแล้ว ใกล้ชิดกันมากขึ้นครับ ไปกดติดตามได้ที่เพจ Facebook ข่าวสตางค์มีเดียนะครับ กดตามนี้ได้เลยนะครับ คุณจะได้ดูสตางค์ใกล้ชิดมากขึ้น ส่วน YouTube ก็ทำเหมือนเดิม ใครที่อยากจะถามอะไรตรงนี้ก็คอมเมนต์มาถามตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมละกันสตางค์จะไปตามข่าวให้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วย แล้วเจอกันในข่าวต่อไปครับ